ฮัลโหล สวัสดีครับ นี่ truefaster นะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Minecraft Jukucrush Server นั่นเองนะครับ เอาล่ะ หน้าร้านผมมีอะไรบางอย่างมาวางเอาไว้นะฮะ นั่นก็คือวัวสองตัวพร้อมกับกล่องนะครับ Happy New Year มีความสุขกับปีฉลูมากๆเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นใครนะ แต่เขาให้วีดมาสองอัน แล้วก็ไม่ได้ใส่ชื่อไว้ด้วย ขอบคุณมากครับก็ปีใหม่แล้วนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ หรือ สองพันยี่สิบ Remaster ก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ก็ต้องรอกันต่อไปนะครับ ยังไงก็ตามนะฮะ ช่วงนี้โควิดระบาดก็ต้องดูแลตัวเองกันเยอะๆนะครับทุกคน และที่สำคัญนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุข ไม่ว่าความสุขของทุกคนจะเป็นในรูปแบบไหนก็ตามนะครับ ก็ขอให้พบเจอความสุขของตัวเองนะฮะ แล้วก็คิดปรารถนาสิ่งใดในสิ่งที่มันดีๆนะ ไม่ใช่ไปปรารถนาอยากได้เงินคนอื่นอย่างนี้ก็ไม่ควรได้นะครับ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากได้ในสิ่งดีๆนะ เอาล่ะ ก็หลังจากอวยพรทุกคนกันเสร็จแล้วก็ได้เวลาที่ผมคิดว่าผมน่าจะต้องไปอวยพรคนอื่นกันบ้างนะครับ เพราะอันนี้มันเหมือนเป็นของขวัญปีใหม่ของใครก็ไม่รู้นะครับ ตัววัวสองตัวนี้ครับ ไม่รู้เป็นของขวัญปีใหม่ของใครก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวรอเขาทำคลิปออกมานะครับ ว่าเป็นใครกันนะ ก็เดี๋ยวยังไงก็ตามเราต้องเอาไปให้ของขวัญปีใหม่กับคนอื่นบ้างนะครับ ไว้ดูร้านหน่อย โอ้ว้าว นี่ diamond อย่างนั้นเหรอเนี่ย diamond ของฉัน จากคนที่มาซื้อตรงนี้สุดยอดมาก เห็นว่ามันได้ผล อ่า เราก็เลยจำเป็นต้องเติมของแป๊บหนึ่ง โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วเนาะ เก็บของเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับก็รู้สึกในเมืองเนี่ยไม่ใช่มีแค่ร้านผมนะที่เอ่อที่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 ได้วัวไปนะครับ รู้สึกจะมีร้านปอยปิ้งด้วย มีร้านคาตะด้วยนะครับ และรู้สึกว่าเจ้าของเขายังทำไม่เสร็จ <laughs> อาซิโนก็ได้วัวไปด้วยเต็มเลยเห็นปะนะครับ อ่า ก็น่าจะมีคนเอามาแจกเนาะ อ๋อ ผมลืมไปผมเอาอันนี้มาครับ ผมเห็นนี่ iron golem มันตัวร้าวขนาดนี้นะครับ เราสามารถซ่อม iron golem ให้มีเลือดแข็งแรงเหมือนเดิมได้แล้วนะครับ โดยการใช้เอใช้ iron ingot นะครับหนึ่งอันกดคลิกขวาใส่นั่นเอง ผมไม่แน่ใจตัวอื่นไปไหนอีกแล้วนะ iron golem ผมอยากจะซ่อมให้มันให้หมดเลยเนี่ย แวะมาดูร้านขายธงหน่อยครับ รู้สึกว่าโจ๊กเกอร์เขาบอกเอาไว้ว่าอ่ามันจะมีผลอ่านี่ไงมีเงินมาให้ด้วยนะครับ นี่ฮะเราก็จะได้ diamond เพิ่มมาเป็น สามสิบ diamond จากการขายของภายในนะฮะ ทีนี้ครับ เดี๋ยวเราได้เวลาที่เราจะต้องไปเตรียมตัวสำหรับการให้ของขวัญปีใหม่คนอื่นบ้างแล้วนะฮะ ตอนนี้ผมก็คิดในหัวบ้างแล้วนะครับว่าเอ่อของขวัญปีใหม่ของเราจะเป็นเอ่ออันนี้เหมือนโหโอ้โห บินอีกรอบ คือเมื่อกี้บินผ่านจะไม่รู้เลยนี่บ้านกู <laughs> กลายเป็นแบบนี้ไปแล้ว ไม่นะ บ้านฉันกลายเป็นแบบนี้ไปแล้ว มันมีใครมาติดป้ายติดอะไรไหมเนี่ย ทางเข้าอยู่ไหน อ๋อ อยู่นี่ จาก พี แอล ภูหลิว สวัสดี โอ้โห ขอบคุณมากครับ มี diamond มาด้วยนะฮะ แล้วก็มีอะไรเนี่ย Netherite ด้วยสองเม็ดนะครับ พร้อมกับหนังสือ Sharpness V และ Sharpness V แล้วก็ iron คือ iron นี่ไม่เอาได้ไหม <laughs> มันเยอะเกินไป iron เนี่ย เก็บ เก็บไปก่อนนะครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก แล้วเปิดไอ้นี่ไว้ด้วยนะ magnet <laughs> เออ โอเค thank you มากผู้หลิว เดี๋ยวก่อนที่ผมจะมาแก้บ้านของผมนะครับ ผมว่าผมจะต้องเตรียมของไปทำอะไรบางอย่างก่อนนะฮะ ก็เดี๋ยว เอ่อ ทางเข้าบ้านผมเออมีทางลับอยู่ด้านนี้ครับ ที่สามารถเข้าได้นะฮะ นั่นคือตรงนี้ แล้วก็นี่ this is a ทางเข้าบ้านลับของผม ยังดีเนาะที่มีตรงนี้อยู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่ง โอเคครับผม ตอนนี้ผมอยู่ในระหว่างการเตรียมของนิดนึงนะฮะ ของที่ผมจะใช้หลักๆก็จะเป็นเจ้าตัวเทอราคอตตานั่นเองนะครับผม โดยใช้ดอกกุหลาบสีขาวเนาะมาทำ red terracotta นะฮะ แล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวต้องทำสีดำกับสี cyan และก็สีขาวด้วยนะครับ แต่ว่าสีแดงนี่เราจะใช้สีแดงเป็นหลักเนาะ ก็โอเค เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตเตรียมของอีกแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาเจอกันนะ โอเค ผมเตรียมของเกือบครบละ ทีนี้มันยังมีอยู่สิ่งสิ่งหนึ่งที่ผมยังขาดอยู่นะครับ ซึ่งจะได้สิ่งสิ่งนั้นมาเนี่ย ผมจะต้องมีขวาน Silk Touch นะฮะ ปัญหาคือ chopper ของผมนั้นยังไม่มี Silk Touch นะครับ ก็เลยจำเป็นต้องมาซื้อตรงนี้เนาะ หนังสือเล่มละเท่าไหร่นะ หนึ่ง diamond ต่อหนึ่งบล็อกอย่างนั้นเหรอ เอ่อ เอ ที เอ็ม อยู่ด้านหน้านี่ ปี๊บ เรียบร้อย กด เอ ที เอ็ม มาแล้วนะครับ หนึ่งอัน อ่า คืนก่อน โอเค จากนั้นตีบวกครับ โอ้โห เวลสามห้า ดูทรงแล้วเนี่ย น่าจะต้องไปใช้บริการของร้าน Arena ซะแล้วอย่างนี้ เรียบร้อยผมได้ chopper ที่มีตัว อ่า ตัว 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 Silk Touch เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็คือเราจะต้องเข้าไปใน Nether เพื่อตามหาอะไรบางอย่างครับ อืม เมื่อกี้นี้ผมแวะไปบ้านภูหลิวมานะครับ แล้วก็แอบเห็นว่าบ้านภูหลิวนั้นอยู่ใกล้ๆกับไบโอม Dark Wood นะครับ ซึ่ง Dark Dark Forest สิใช่ไหม เออ แถวๆนี้ปะเนี่ยครับ ซึ่งมันมีสิ่งที่ผมต้องการอยู่ก็คือสิ่งนั้นครับ สิ่งสิ่งนั้น คือสิ่งนี้ฮะ คือสิ่งไหนล่ะ น้องๆก็ถามว่ามันคือสิ่งไหน มันคือต้นเห็ดนั่นเองนะครับ ผมอยากได้เห็ดสีแดง มากๆเลยนะครับ อึฟ นี่ครับผมมันจะใช้เป็นอุปกรณ์ในการคราฟของผมเนาะ เอ่อ พอเราได้มามันจะเป็นแบบเต็มบล็อกใช่ไหม อ่า ใช่ ทุกๆด้านมันจะเป็นสีแดงหมดเลยครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดี อันนี้คือสิ่งที่ผมต้องการถูกต้องแล้วนะครับ ขุดโคนสีขาวไปด้วยนิดนึงนะครับ ไม่ได้ใช้เยอะมากนะ น่าจะต้นสองต้นนี้น่าจะพอมั้ง คิดว่านะ ยังไงเดี๋ยวขุดไปก่อนแล้วกันนะครับ เอาล่ะ ตอนนี้ของผมก็ครบแล้วนะครับ ไหนๆก็ไหนๆมาบ้านภูหลิวแล้ว ผมก็จะทำการ ให้ของขวัญปีใหม่กับบ้านภูหลิวก่อนเลยเป็นบ้านหลังแรกนะครับ อ่า สิ่งที่ผมจะทำนะครับ มันจะต้องใช้ตัว เทอราคอตตาสีขาว สีแดง สีดำ แล้วก็สีไซแอนนะฮะ นี่ครับ วางอย่างนี้ก่อนเลยนะฮะ เป็นสี่มุมแบบนี้นะครับ แล้วเสร็จแล้วก็ วางอย่างนี้ขึ้นมาอีกประมาณสองชั้นนะฮะ ผมไปลองทำดูแล้วน่ารักดีนะครับ น่ารักมากๆเลย แล้วก็ ตรงนี้อีกเท่าไหร่ จุบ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  ครบไหมอ่ะ สามใช่ไหมโอเคสามนะครับ แล้วก็ต่อด้วย ตรงนี้ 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 เปลี่ยนมาใช้บล็อกสีดำครับ แล้วก็ จมูก แล้วก็ อ่าผมใช้เป็นอะไรดีอ่ะ นี่แล้วกันอึ๊บอึ๊บ ได้ไหม ไม่ได้ผมว่า เอาอย่างนี้ดีกว่า สีดำ สีแดงสิสีแดงสีแดงตรงนี้นะครับ แล้วเสร็จแล้วก็อืมผมน่าจะเอา บล็อกเหยียบดีๆมา แล้วก็ เขา <laughs> ทุกคนน่าจะพอรู้ใช่ไหม น่าจะพอนึกออกกันแล้วหรือยัง ใช่แล้วครับ มันคือเจ้า มูชรูมนั่นเองนะครับผม เห็นไอเดียจากใครก็ไม่รู้ที่เอา วัวมาให้นะครับ ปีฉลู ปีวัวนะครับ ก็ต้องให้วัวกันสิ น่ารัก น่ารัก นะครับ ยังขาดข้างบนอีกนิดนึงเนาะ ผมอยากได้ Ender Pearl อย่างนี้ ดีไหม แมะแมะแมะ ตรงนี้อะไรแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ จะเป็นมุชรูมไม่ได้เลย ถ้าไม่มีเห็ดอยู่บนหลังแล้วก็บนหัว นะครับ เสร็จแล้วนะฮะหนึ่งอัน เป็นที่เรียบร้อย เอาตรงกลางดีไหมนะ ไม่เอาตรงนี้ดีกว่า เป็นเจ้ามูชรูมนั่นเองนะครับ เดี๋ยวตรงนี้มันรู้สึก ห้า อืม สีขาวนี่น่าจะมาอีกฝั่งหนึ่งน่าจะงามกว่า อย่างนี้ แบบเนี้ย อ่า อะไรอย่างนี้เป็นต้น อันนี้ไม่เห็นอยู่แล้วไม่เป็นไร เรียบร้อยครับ น่ารักกระโด ดูดิ เป็นไง น่ารัก โอ้ มูชรูม ตัวน้อยๆ นะครับ มีเห็ดเกาะบนหลังด้วย แล้วเราก็จะติดป้ายว่า สวัสดี ปีวัว สวัสดีปีวัว สองศูนย์สองหนึ่ง ขอให้พบเจอ แต่ความสุขนะ แล้วก็ทีนี่ครับทุกคนรู้ว่าเป็นผม สวัสดีปีวัว สองศูนย์สองหนึ่ง ขอให้ไม่โทรหาย ช่างมัน พบเจอแต่ความสุขนะ เรียบร้อยครับ นี่เป็นการสวัสดีปีใหม่เล็กๆน้อยๆนะครับ เอาล่ะ แล้วเดี๋ยวผมจะตะเวนทำอย่างนี้กับหลายๆบ้าน นะ ก็น่าจะทุกบ้านเลยนะครับ ป่ะ เราไปเลยกันดีกว่าเนาะ